รถอันนี้อันอันรถเจ้าเนาะ รถเอ่อซาเล้งซาเล้งควรจะนำหน้ารถแล้วก็รถคันนี้
พระพุทธเจ้า ปฏิผู้กาตังหลายหมายมีสมณะพราหมณ์ ไฟตกแต่งแต่งพร้อมน้อมนำมายัง ลูกว่าภูผามาลาดุนดอกกอตากดอกไม้ลำเทียนทั้งหลายมวลจงมีเพื่อว่าจักเข้ามาขออังคาอาราธนาเอายังพุทธบิมปาสาลูกเจ้าทั้งหลาย อาภิกษุสงฆ์ทุกทุกองค์เพื่อว่าจะได้ไปทัพนาปฏิสถานไว้ที่วัดตาตุ้มแห่งนี้ก็ขอ อัญเชิญเอายังพระพุทธธรรมพุทธมาโปรด อาธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าอาตนมีอนันตาธิคุณาอันยิ่งยวดปฏิภูกาทั้งหลายก็ได้กราบอาราธนาเสียยัง พระพุทธปิมปาสาลูกเจ้าไปท่าปนะไว้ในสถานะที่นี้เพื่อเฮอเป็นที่ไว้และสักการะปูชาแก่คน กราบไหว้ก็ขอให้มีใจไป นั้นจุ่มจักมีเที่ยงแต่ดีเหลพุทธังอาราธนังธรรมะอาราธ
ตาเด้อ นี่มันหมายครับ ครับ เพราะรู้สึกว่านิมิตหมายดีในเดือนสี่เป็นวันนี้ ได้มีพระพุทธรูปปางเปิดมาพี่น้องต้องการ ของตำบลบ้าน ไปสู่ตำบลตะตุ้ม
<laughs>
ผู้คน ได้ร่วมด้วยช่วยกัน และแห่ขบวนพระพุทธรูปมาถึงสถานที่ แล้วก็ไปกราบไว้บนซุ้มประตู เอาถ่ายรูปได้ตอนนี้เนอะ ตามศรัทธา พร้อมของวันเวทีไหนก็ได้ ประทับประลงสติได้เนอะเพื่อความช่วยกันช่วยถ่ายรูป ก็แล้วแต่ พี่น้องทั้งหลายตั้งนะโมสามจบ ก็จะได้รูป ที่ขอทุกท่านเอารถคันนี้ไปไหนโต๊ะเก้าอี้ที่ไหนเราเรียนเชิญครับ ที่เลี้ยงน้องในวันนี้นะครับจะให้บ้านขอท่าน ขอความอนุเคราะห์จากท่านนะครับน้องน้องอยู่ไหนอยู่จะได้ ท่านได้ตั้งอกตั้งใจประนมมือขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ที่หมอมนชัยใจสมได้ตามเตียนสองเล่มปูชาพระธรรมและพระวินัย ธูปสามดอกปูชาพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณามา มิ เรียนเชิญคุณพิมดารินสิริไพบูลย์จากเวเนเซียคลินิกได้ประเคนขันข้าวตอก
มินาสังกาเลนะธัมมังปุเยมิ อิมินาสังกาเลนะ สังฆังปุเย มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะ วันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเตติสาลาเนนะ อาปัญจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ธาเย
สาธุสาธุสาธุ
เทียนโสรสยานเล่มที่ห้าเล่มที่หก เรียนเชิญคุณพลวัฒน์ ท่านจะได้กราบไหว้สานิมนต์พระ
วิจโยสัมโพธิมากันจิงวะอนันตญาโนโลกุตตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆัง ตังปนามามิมหาเจติยังตังปนามามิมหาโพธิลุขังสาธุสาธุโอกาสะปันเตกาเดสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเลิศดวงดีสมปันมีสังไว้แล้วอาทิตาได้เสด็จจากเมืองแก้วโคสิตาเอากำเนิดเกิดในท้องแม่ เจวาสลีมหามายานันได้สิบเดือนเป็นตาลาแล้วตนแก้วก็เสด็จออกจากคัพพระมารดาเดียวไตได้เจ็ดบาทย่างยามนั้นก็มีดอกบัวสละมารองรับเอาเจ้าคิงเราก็จะซึ่งแม่แห่งตนเจ้าว่า เกิดมาภาวะชาตินี้จังได้เป็นพระแท้โปรดโลกโลกาถัดนั้นพระมารดาจึงเสด็จขึ้นสู่ยังที่อยู่เวียงใจได้เจ็ดวันแม่เจ้าก็เสด็จดับกันตาไปเกิดชั้นฟ้าเลิศตาวติงสาพระก็พิจารณากวดโลว่าคนมวลหมู่ในโลกสงสาร ย่อมปาปานด้วยอันเกิดแก่เจ็บตายเจ้าก็กันนิ่งหมายไกลไปบวชเพื่อว่าฮือเลยปูดพ้นจากทุกโทษในภาวะสงสารก็ปฏิสันทานซึ่งสันนาอามาตย์นูสัญญากันลุงเจ้ามาเจ้าก็เสด็จขี่มากันตกะ ไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำเนรัญชลาเจ้าก็เอาดาบน้ำแก้วมาตัดเกศาถือบวชบวชแล้วลวดปั๊มเป่งทำไปใจใจนับอ่านได้หกวาสาเป็นขนาดเวินมาจึงได้ชนะมารลวดตลาด พญาสัพพัญญุตญาณได้นั่งปันลังการแต่งแก้วอาภิญญาณผ่านแผ้วอนุตตราอันคนและเทวดากราบไหว้และปูชาบัดนี้นา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นิพพานไปแล้วยังไว้ศาสนาแก้วและคำสอนส่วนผู้กาทั้งหลายก็ขอย่อพระนงกรกับไว้เทพบาทไตบาตาในตีกากาลบันนี้ก็หากเป็นบันดีดิถีอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันเดือนสี่เพ็ง อาบาบุกาตั้งหลายปัมมานะสัตตามูลสัตตาอุปาสกะอุปาสิกาตั้งหลายตั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีเจ้าอารามติปฏิตินี้เป็นเก้าพร้อมโดยภิกขุสังฆเจ้าจูตนจูองค์โหนแห่งห้อง ภายนอกไม่มีคุรุอุปาทากินจองห้องวัดสันนิบาตตันเก่าตั้งหนุ่มเท้ายิงใจตั้งหลายก็ได้อาสนงคงไปตกแต่งแปลงขอน้อมนำมายังตูป้าบุปามาลา ดวงดอกคอตอกดอกไม้ลำเทียนมาวางเวียนไว้เหนือขันปันเปนาโกปาปัทธรรมวิภาคเบื้องหัวเตขอสุมาถวายแก่องค์สาลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนเป็นโกฏเงาแห่งองค์กาตาน ทุติยาวันโทสะส่วนสองขอสุมาและถวายปูชายังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการสิบกับทางพระปริยัติธรรมอันประกอบด้วยสวากตาธิคุณโน ลำเลิศประเสริฐยิ่งแสงใดนาตติยาโกถากวิภาคอันทวนสามขอสุมาและถวายปูชาถึง พระอริยสังฆเจ้าแรกแต่พระมหาอัญญาโกณทัญญาทลาถึงนัตตาลาหิสุมุติสังฆาในกาลบัดนี้เดลีจตุทาโกถากวิภาคอันทวนสีขอสุมาและถวายปูชาถึงพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าจุดวงบเศษปัญจมโกถากวิภาคอันทวนหาขอสุมาและถวายปูชาถึงครูบาอาจารย์เจ้าอันได้สั่งสอนพยัญชนะอักขระธรรมพระอภิธรรมปิฎกะตังสามตามพระปริยธรรมกรรมฐานตังมวลจุตนจุองวาสนีแต่ดิลีบ่เต้าแต่บ่เสเหตุนั้นบัดนี้สุขาทั้งหลายอาจจะขออาราธนาเอายังคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นพระ ห้ามเอายังปรามิสาปูชาแห่งสัทธาผู้ข้าทั้งหลายถ้าเป็นว่าผู้ข้าทั้งหลายได้ปมาทะอาการวาด้วยกายวจีมโนทวารในอริยบททั้งสี่โมหูแจ้งสีด้วยมีอเนกจาและสังสารจาได้ประมาทแล้วบ่ได้สุมาดังอันก็ดีขอองค์พระมุนีสลีสัพพโยปามากัมมะปุปุเนวังกะเลสามาปยังปันเตสะปะพุทธกัมมัฏฐานัง อาสปังโตสังฆ
มันตุโน
สา
ธุโยงขันธ์ห้ากดหักเป็นที่เรียบร้อย จำนวนห้ารูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์ อาจารย์ท่านพระมหาวีรพลจะได้อธิษฐานนั่งปกพอชั่วคู่คณะ พระแม่สดาเขาได้สงบกายวาจาใจยังอู้ยังจ๋า
ริเกวิหาเรทิเประเทจากาเมตรุปนาคาเนอรมวัตุมิเกเต โอมาจยันตุเทวจราธลวิสเมยคาคันธพนาคาติทันตาสันติยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมมทันตาธรรมสวนากาโล อายัมมทันตาธรรมสวนากาโลอายัมมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะพุทธังสะ
ธัมมัง โกกาโล โกมิยานาสีนาราสโกอานานาสีกรุณิโกธัมมัง วะระตังวโรโมโสจาวาราโนโมโตเวปัสสิจานุปโมสิกิสัมมา เวสโมสุขานายโกกาโกสันโตสัทธวะโหโกนามิ กรุณากุณาสัมปันนาสัมมาโรเตเตเยอมตังปันตังเอเตพุทธาติตา สัมมาสุนาคาเตอัตวิสติพุทธปริตา
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสา
วา ระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโต ตโรปุริสธรรมสา
ปัสสิโกปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยอิติสุปฏิ
โอปนายิโกปัจจตัง เอเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
สาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกตาลิโปริสยุกา
ยุคาเนอัตปุริส
อาตาปุริสปุคลาอิสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลิกาลนิโยอนุสัพเพนะธรรมปยันโตเอตุปเตสเวเทนะเจตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิเตนะวิเทนะชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยพุทธชยมังคลาคาถาโยวาจโนทินาทิเนสวะติสุขังสุขังอธิกามยนาโรสัพพัญโย
ภะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาโห อัญชลิกาลานิโยอนุ
โกนาโทเอตาย
สุนักันตังสุมังคลังสุปัมมาตังสุอันติตังสุกโน โตจาสุยิตังปัมมาจาริสุปันทกินังกายกัมมังวาจา กินังบันดากินังมโนกัมมังบันนิเตเตบันทกินัง นิกตวนาราพันธเตบันทกิเนสุนักันตังสุมังคลังสุปัมมาตัง สุขโนสุโมโหโตจาสุยิตังปัมมาจาริสุปันทกินังกายกัมมัง ปันทกินังบันทกินังมโนกัมมังบันเนเตเตบันทกินาปันทกินา ระพันธเตบันทกิเนสุนักตังสุมังคลังสุปปะตัง สุโมโหโตจาสุยตังบัมมาจาริโสปันทกินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปันทกินังมโนกัมมังบันเนเตเตปันทกินาปันทกินา ระพันธเตปันทกิเนภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพ สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพ สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพ สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสติภวันตุเต กับวันนี้ท่านอาจารย์พระมหาวีรพลวีรพโร เจ้าอาวาสวัดหนองพันเงิน ได้ เมตตา เบิกเนตรพระเจ้าได้ ไขตาขี้เพิ่งพระเจ้าแล้วก็ได้ใช้วีหางนกยูงกระจัดปัดเป่าได้ใช้แว่นส่องตาพระเจ้าตามส่องหน้าพระพุทธรูปเพื่อได้เบิกเนตรองค์พระพุทธเจ้าก็ได้เป็นสิริมงคล กับวัดกับวาตะตุกกับพี่น้องศรัทธา วัดท่าตุ้ม กับท่านเจ้าภาพอันมีคุณหมอมนชัยใจสมคุณอานิเวศโบราหาคุณพิมดารินสิริไพบูลย์ พร้อมกันด้วยคณะของดีวนาสปาคณะแขกผู้มีเกียรติท่านเจ้าภาพทุกคณะที่ได้ร่วมบุญตั้งแต่สร้างพร้อมกันด้วยทุกคณะที่ได้ร่วมบุญพระป่าก็ดีกฐินสามัคคีก็ดีก็ได้มีความร่มเย็นเป็นสุขเพื่อได้มีความสุขมีความเจริญมีความคิดหน้าที่การงานมีความพร้อมพรั่งเงินไหลนองทองไหลมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหมือนกันกู้คนกู้ท่าน สราเฮาเดินรอหันสักกรรมหนึ่งเน้อนะครับ เราจะได้เจริญชัยมงคลคาถา จะได้นิมนต์อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสี่องค์ห้าหกเจ็ดแปดเก้าองค์ด้วยกันจะได้ นำขึ้นประดิษฐานบนซุ้มประตู นะครับคณะกรรมการสราเฮาเตรียม ได้สายสิญจน์ยาวๆไว้ตั้งเนิ่นนะครับเตรียมได้สายสิญจน์ยาวๆไว้ตัว นะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันยกพระเจ้าขึ้นพร้อมกันนะครับ ศรัทธาเฮา เวลานี้นะครับเชิญศรัทธาเฮาได้ลุกมายืนเรียงแถวนี่ก่อนเลยเนอะนะครับผมไม่ได้เสียเวลาป่ะ ใกล้จะสิบเอ็ดโมงละนะครับศรัทธาเฮามายืนเรียงแถวรอไว้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะได้นำพระพุทธรูป ยกโดยรถเครนไพบูลย์นะครับคุณพิมดารินสิริไพบูลย์และเวเนเซียคลินิกได้ร่วมกันทำบุญใหญ่บุญหลวงนะครับเทวบุตรเทวดาได้ลงมาปัตตาอนุโมทนาในโอกาสกาละในวันนี้นะครับ รถเครนเตรียมพร้อม ผู้ตะไรไฟพเนียงระบีก็เตรียมพร้อมไปเนอะ ศรัทธาเอาเอาไฟใส่ศีลไปเตรียมไว้นะครับคณะกรรมการเอา เตรียมไฟใส่ศีลเพื่อศรัทธาเนอะ เดี๋ยวจะได้ ครับพี่หมอนะครับพร้อมกันด้วยคุณพิมพ์ดารินก็เดี๋ยวออกไปประจำด้านหน้ารอเลยนะครับ
เอาโอเคเนาะ
ครบเลยอ่ะ
ฟังเน้อ ไฟใส่สินนี้ห้ามดึงนะครับห้ามดึงเน้อ วันนี้ ถึงฤกษ์งามยามดีจะได้ยกพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนโขงซุ้มประตูวัด ท่าตุ้มณบัดนี้ใจสุภากันตังสุมังคลังสุปปะตัง สุขโนสุโมโตจาสุยิตังพระมาจาริสุปะทักขินัง มังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะติติเต ปะทักขินานิกตานาระพันนเตปะทักขิเนสุนักตังสุมังคลัง สุโหติตังสุกันโนสุโมโหโตตัสสะเยสุปะทักขินัง วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะติเตกัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมัง ปะทักขินาปะทักขินานิกันตวานาระพันทัตเต ปะทักขิเน สาธุสา ธุ นิมนต์ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ได้ฉันอาหารเป็นในวัดเลยนะครับ เอาที่ที่ศาลานี่นะครับนิมนต์ที่ศาลาเลยเนอะนะครับ เอาตอนนี้ศรัทธาเราจะยกถึงบ่ายโมงก็ได้เนอะ อนุโมทนากับพี่หนานมนชัยกับคุณหมอมนชัยใจสมนะครับพร้อมกันด้วยคุณหนานนิเวศโบราหาคุณหญิงดารุณ อภิวาทนาสิริสานิจังวุฒา จัตตารโอธรรมาวัฏันติวันโนสุขังพระลังสุนัข ตังสุมังปะทักขิณังมโนกัมมังปณิเทเตปะทักขิณา เตกะตวนาราพันตเตปะทักขิเน